ก็เป็นโปรเจกต์ที่เราร่วมกับ SBS นะครับ ONE31 แล้วก็ SBS เป็น อ๋อ ไม่ได้ยิน
ได้ยินเออเออ
ใช่ใช่
เกินไปเกินไป
เกินไป
แฮชแท็กพี่ป้อนเป็นคนตลกค่ะ
สักเพลงไหม สักเพลงไหม
โอเคครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ONE31 ร่วมกับ SBS นะครับ เป็นโปรเจกต์ที่เราภูมิใจมากนะครับ ภูมิใจในแง่ของ คอนเทนต์ที่เราได้ทำนะครับ ที่เป็น international นะครับ ก็มันไม่ได้แค่ มาทำด้วยกันเฉยๆ คือมันมีการร่วมคุยกันตั้งแต่แรกว่าควรจะเป็นโปรเจกต์อะไร เป็น long term project ระหว่างONE แล้วก็ SBS นะครับ โดยที่เราเริ่มเรื่องนี้เรื่องแรกนะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องต่อๆไป ไม่ใช่อาจจะต้องมีอีกหลายๆเรื่องนะครับ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เราเห็นตรงกันว่าเราควรจะทำร่วมกันในเรื่องแรก แล้วก็ มีนักแสดง มากความสามารถเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เชื่อใจได้ว่าจะต้องเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆแน่นอนเราตั้งใจมากนะครับ ทีมบท ทีมนักแสดงเดี๋ยววันนี้มี reading แล้วก็ อีกหลาย ๆ อย่างที่เป็น production ที่เราคิดว่ามันจะเป็นอีก คอนเทนต์หนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่เราภาคภูมิใจนะครับ ไปอีกหนึ่ง step ของการทำ ละครนะครับ
อย่างการจับมือครั้งนี้มันจะทำให้สีสันของวงการละครไทยเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
เปลี่ยนไปยังไงบ้างผมคิดว่า ในแง่ของ production แน่นอนมันจะดีขึ้น ในแง่ของเรื่องและ story มันจะไม่ใช่เป็นเรื่องแบบเดิมๆที่คุณเคยเห็นนะครับ มันจะมีมิติแล้วก็มี character ที่น่าสนใจ แต่ละคนมี goal และมีจุดหมายของตัวเอง ดังนั้นเนี่ยนักแสดงที่อยู่ที่นี่เนี่ย เป็นนักแสดงที่ต้องเล่นเก่งเท่านั้นนะครับ ใครเล่นไม่เก่งไม่ได้เล่นเรื่องนี้นะครับ โอ้โห
ไปสั่นกันด้วยแล้วนะ
ทุกคนแบบ
มาไม่ได้กดดันนะนี่พูดเรื่องจริงๆนะครับ
ยืดเลย
ไม่รู้สึกกดดันนะรู้สึกยืด
อ๋อ
มันจำเป็นมากๆที่เราจะต้องพัฒนาไปข้างหน้านะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันก็ไม่ทัดเทียมคนอื่นนะครับ แล้วก็จะมีคนค่อนแคะว่าละครไทยสู้คนอื่นไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าเราต้องทำให้ได้นะครับ ให้เห็นว่าคนไทยละครไทยคอนเทนต์ไทยทำโดยคนไทยเล่นโดยคนไทยมันจะดียังไง นั่นคือสิ่งที่เรามุ่งหวัง
อย่างละครเรื่องนี้มันเป็นซีรีส์เกาหลีมันจะมีกลิ่นไอความเป็นเกาหลีความเป็นไทย
ครับ เวลาเราทำ adaptation นะครับการแปลงเนี่ย สิ่งที่เราเอามาเนี่ยคือโครงสร้างแล้วก็ เรื่องนะครับ สิ่งที่ต้องแก้หรือต้องทำให้มันเป็นไทยทั้งหมดเนี่ยมันคือเหมือนเขียนใหม่ แต่เรารู้ว่าโครงสร้างจะเป็นยังไง มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะ copy paste เอาแบบเหมือนเขาทั้งหมดเป็นไปไม่ได้เพราะวัฒนธรรมคนละวัฒนธรรมนะครับเราพูดไทยกินอาหารไทยอยู่แบบไทยเป็นผู้ชายแบบไทย ใช่ไหม
ครับ
มันไม่เหมือนกัน
ทำหน้าไม่ถูกเลย
มันไม่เหมือนเกาหลีแน่นอน ดังนั้นเนี่ยมันต้องแปลสารทุกอย่างให้เป็นไทย กินน้ำพริกกะปิปลาทู มันต้องทำอย่างนั้นให้ได้ มันไม่ได้แปลว่า พอเราคอนเทนต์เกาหลีมาปุ๊บเราต้องทำเหมือนเขาไม่ใช่มันจะสื่อสารไม่ได้นะครับ ถามนักแสดงไหมหรือผู้กำกับหรือ ผู้กำกับคุณธนวัฒน์ครับ
มีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างคะจากซีรีส์ที่ดังมากๆมาเป็นของไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมในมุมของผมผมรู้สึกว่า ถ้าเป็นละครไทยนะครับที่เป็นผัวเมียแล้วก็เป็นชู้สาวนะครับ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ที่มันไม่มีการตบตีหรือว่าการด่าทอกันด้วยความหยาบคายหรือว่าอะไรนะครับมันค่อนข้างที่จะแบบ ใช้ความรู้สึกของตัวละครที่รู้สึกจริง ๆ พูดนะครับออกมากัน
เรียกว่าเส้นเรื่องคือแข็งแรงอยู่แล้ว
ใช่ครับโครงสร้างเรื่องมันแข็งแรงอยู่แล้วครับ
นักแสดงค่ะ
ครับ
มาเลยทูคุณสองคนน่ะก่อนเลย
ครับ
ยังไงเนี่ย
เจอกันเรื่องนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติครับที่ได้ร่วมงานกับทาง SBS แล้วก็นักแสดงทุกท่านอะไรอย่างนี้นะฮะที่เหมือนที่พี่ป้อนบอกนะทำไมนะไม่เก่งไม่ได้ ครับก็ด้วยโครงเรื่องที่แข็งแรงด้วยเส้นเรื่องที่อย่างเกาหลีเราก็รู้ว่ามาตรฐานเขาจะแบบ เรื่องดีสมเหตุสมผลอะไรแบบนี้แล้วก็เอาโครงมาปรับเปิดให้เป็นแบบว่า ไทย original ใช่ไหมเราจะไม่ทำเป็นแบบว่าเหมือนเขาคือเราคิดแล้วเราทำเราคิดว่าเป็นนี่คือไทย original อะไรอย่างเงี้ย
ปุ๊กลุกค่ะ
หนูก็มีโอกาสได้ดูแบบเต็มเวอร์ชั่นของเกาหลีอะค่ะแล้วก็ได้อ่านบทของเวอร์ชั่นไทยหนูรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างที่มันเข้มข้นในรูปแบบของคนไทย แล้วก็เชื่อว่าคนไทยที่ดูในเวอร์ชั่นไทยอะค่ะไม่เหมือนเวอร์ชั่นเกาหลีแน่นอนแล้วก็แบบสนุกเข้มข้นในรูปแบบเวอร์ชั่นช่องวันแน่นอน
จากชื่อไทยก็คือเข้มข้นมากรักซ่อนชู้
ใช่ค่ะ
ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นพี่ป้องอะคะพี่ป้อนรักซ่อนชู้อะค่ะ
เรื่องนี้
อ๋อแบบว่าเขาเป็นเจ้าชายแห่งการนอกใจ
แต่เรื่องนี้ไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่จริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าอ๋อพี่ป้องเล่นเหมือนเดิมไม่ใช่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีดราม่าอยู่ข้างในเขาต้องเล่นดราม่าแล้วเขารักจริงแต่พลาดแล้วต้องทำยังไง ไม่ใช่แบบว่าไปเรื่อยนะครับ
ครับ
เนอะใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ได้มันจริงมันเป็น suspense นะแต่บท suspense มันจะแบบฆาตกรรมใครฆ่าใครนี่ไหมฮะแต่นี่ suspense แบบว่า
ใคร
คือคน
เพราะฉะนั้นมันคือไม่ได้ทุกคนครับนี่บอกเยอะไม่ได้เดี๋ยวรู้หมด
ใช่
ครับผม คุณดูนี่
ทางไหน สาวๆเหรอ
สาวที่อันนี้
สาวๆมา
เพิ่งเฉลย
คุณด้วยสิคุณด้วยมาด้วย
เฉลย
ปากแล้วคุณปากแล้วหนูปากว่า
ใ
ครเป็นชู้อ๋อโอเค
ใครคือ
ใครคือชู้
อะไรนะ
อ๋อหนูเหรอ จีน่าเล่นเป็นแพรค่ะ ก็เป็นหนึ่งในทีม VIP ค่ะ
ใช่ค่ะ
เล่นเป็นลิตาค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นหนึ่งในทีมเหมือนกัน
พี่ไอ
มีนาค่ะ ก็หนึ่งในทีมเหมือนกันค่ะ
ทีมสาว VIP มีความแซ่บความเด็ดอะไรในเรื่องนี้
character ของแต่ละคน ซ่อนชู
ซ่อนชู
ซ่อนชูเอาไว้จริงๆตาม
ใครเอ่ย
ใครเอ่ยเอ๊ะใครแต่ตั้งแต่เปิดมาตั้งแต่อ่านมาก็คือแบบว่ารู้สึกได้เลยว่าเข้มข้นแน่ๆ
ใช่ค่ะ บทสนุกมากแค่อ่านแล้วยังสนุกเลย เชื่อว่าตอนที่คนดูก็น่าจะต้องสนุกไปเหมือนกัน
แล้วก็จริง ๆ แล้วหนูต้องขอบคุณทางช่องวันเลยค่ะ เพราะว่านี่เป็นแบบว่าเรื่องแรกกับที่ได้ร่วมงานกับทางช่องวันด้วยค่ะใช่
อยู่เป็นอยู่เป็น
ก็ดีใจค่ะที่ได้มีโอกาสมาร่วมโปรเจกต์ดีแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนเราทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงคือเวิร์กช็อปกันแบบทุกอย่างแบบแน่นมากๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วด้วยตัวบทก็เข้มข้นมากๆ ก็เลยเชื่อว่าแบบผลลัพธ์ที่ออกมาต้องดีมากๆแน่นอน
น่าจะต้องทำการบ้านเยอะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ายากพอสมควร
ค่อนข้างค่ะใช่
ต้องคู่กับพี่ๆเขาแต่ละคน
ตื่นเต้นค่ะ
พี่ มาพี่กัปตันพี่แป้งและพี่อัก
โอเคค่ะ
ครับครับ
แล้วก็แม่ของแม่มาด้วย
ครับผม
แม่มาด้วย
เดี๋ยว นี่
อันนี้เมื่อกี้เราเพิ่งได้ชื่อทีมเมื่อกี้เลยนะครับ
ชื่อทีมว่า
ชื่อทีมว่าอะไร
เราเพิ่งได้ชื่อทีม
ดังเฮ
เรา
เอาใหม่พี่ตานี่คือชื่อทีมของเรา
ทีมของเราครับ ละครเราจะมีกลิ่นอายของความเป็นไทยแล้วก็ความเป็นเกาหลีนิดนึงครับละครเรานี่อันนี้คือทีมดังเฮครับ
ดังเฮ
ก็คือไทยอ่ะทั้งดังทั้งเฮไง
ครับ
ก็ครับ ใช่ ก็ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติครับ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้นะครับ แล้วก็ได้กลับมาทำงานถ่ายละครในเมืองบ้างนะครับ หลังจากที่ <laughs> อยู่แต่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็ดีครับ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ออนจี้ออนจี้
ออนจี้
ค่ะก็
กี่ปีจาก
กี่ปี
3 ปีจากไม่ได้เล่นละครเนื่องจากว่าพักผ่อนไปเป็นแม่แป๊บหนึ่งนะคะ กลับมาเรื่องนี้ก็คือเล่นเป็นเมียพี่กัปตันอีกแล้ว
ซึ่งไม่ได้
เล่นเป็นเมียมาจะ 20 ปีแล้ว เรื่องนี้ก็ยังเป็นเมียอยู่ อะไรนะคะ ก็อันนี้ก็ต้องไปดูนะคะ ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่
ไม่ธรรมดาครับไม่งั้นไม่ถึงแป้งครับ
แสดงว่าห่างหายไป3 ปีครั้งนี้ กลับมาครั้งนี้ก็ต้องแบบแซ่บสนั่นเลย
ก็ถ้าไม่แซ่บไม่เล่นค่ะ
น่ากลัว
spoil ยังไม่ได้
ครับ
พี่อัก
ก็ ครับผมดีใจมากที่ได้อยู่ในโปรเจกต์นี้นะครับ แล้วก็ แน่นอนว่าถ้าใครที่เคยดู original ของเกาหลี อันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นไทยที่จะปรับให้มัน คนไทยเข้าใจง่ายด้วยเนื้อเรื่องด้วย แล้วก็ทางทีมช่องวันของเราด้วยนะครับ คือละครแนวอย่างนี้ก็ต้องบอกว่า เข้าทาง ครับ แล้วก็โดยส่วนตัว รับบทเป็นทีมคอย support ทีม VIP อีกทีครับ แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง หรือว่าจะเกี่ยวเนื่องกับใครเดี๋ยวไปรอลุ้นในละครครับ
ไม่คือ คุณอาจจะคิดว่าเขาต้องมาเล่นร้ายแต่ไม่ใช่นะนี่เป็นเขาเล่นเป็นคนดี
เอาเฉลยเป็นคนดีเลยเหรอ โอเค
คนดีก็มีร้ายได้อะ
ครับผม เดี๋ยวรอดูในละครครับจ้ะ
อ๋อหน้าใหม่
Newbie
New Gen New Gen New Gen รุ่นแรกครับ
อันยอง
New Gen รุ่นแรก
ค่ะของพี่เจี๊ยบก็เล่นเป็นแม่น้องปุ๊กลุกนะคะ เป็นคุณแม่ที่ค่อนข้างที่จะอ่อนแอนิดนึง แล้วก็มีปมแม่ลูกจะมีปมกันนะคะ ก็ค่อนข้างจะมีปัญหาสำหรับแม่ลูกส่วนที่เหลือเนี่ยเราคงพูดไม่ได้ก็คงต้องติดตามในละครค่ะ
อันนี้เป็นแม่ของพระเอกค่ะ เป็นแม่พี่ป้องนะคะ ซึ่ง มันทำให้พี่ใหม่แบบว่ารู้สึกว่าอ๋อจริง ๆ แล้วเวลาที่ครอบครัวเนี่ยนะคะ เด็กจะมีความคิดมีปมอะไรในชีวิตเยอะๆเนี่ย มันก็มาจากเหตุผลของพ่อแม่ด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่
เราก็จะพยายามให้ดีที่สุดว่าใน part ที่เราจะสร้างปมให้ลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าลูกจะมีปมปัญหาอะไร ก็ดูตามบทดูตามเรื่องได้เลยค่ะ เข้มข้นทุกตอน
ค่ะ
ป้องกับ
พี่ป้องกับพี่โล
จบสุดท้ายนี่ ทำไมอ่ะ ไม่เบื่อหน้าพี่เหรอทุกเรื่องเลย ครับก็เป็นความภาคภูมิใจของช่อง ONE31 นะครับกับคอนเทนต์ปัจจุบันนะครับ เราพูดเสมอว่า ช่องวัน ละครที่เราทำสำหรับคนปัจจุบันนะครับ เป็นคนที่ร่วมสมัยดังนั้นคอนเทนต์ร่วมสมัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรา ชอบพูดแล้วก็ชอบสื่อสารนะครับ ก็หวังว่าเรื่องนี้คนรุ่นใหม่คนปัจจุบัน ก็จะชอบ กับสิ่งที่เราตั้งใจทำรับรองว่าสนุกแน่ๆ และจะไม่เหมือนเรื่องอื่นที่เราเคยทำแน่ๆครับ
ได้เนี่ย
ภาษาเกาหลีนะครับ
ภาษาไทยแหละ
จบ
เอ้ย
ดังเฮ้